ไปกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ พระกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการส่งเสริมผ้าพื้นเมือง ถือเป็นรากฐานสำคัญ ที่ทำให้ผ้าปาเต๊ะของวัฒนธรรมเพอนารากันในจังหวัดภูเก็ต ได้รับการอนุรักษ์และพัฒนาต่อยอด จนเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ติดตามรายละเอียดได้จากรายงานค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างใหญ่หลวงในการส่งเสริมเครื่องแต่งกายของชาวไทยพื้นเมือง โดยทรงเล็งเห็นว่าศิลปะเครื่องนุ่งห่มอันเป็นเอกลักษณ์ในแต่ละท้องถิ่นล้วนมีความงดงามและคุณค่าซ่อนอยู่ ด้วยสายพระเนตรอันกว้างไกลพระองค์จึงทรงสนับสนุนและส่งเสริมผ้าพื้นเมืองมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการวางรากฐานสำคัญให้แก่ผ้าปาเต๊ะ ชุดบาบายะหยาและเคบายาซึ่งเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาวใต้โดยเฉพาะในจังหวัดภูเก็ต ที่ถนนถลางย่านเมืองเก่าเป็นที่ตั้งของร้านโตคารานสโตร์ซึ่งเปิดดำเนินการมาอย่างยาวนานกว่า เจ็ดสิบ ปี ร้านนี้ได้รับสมญานามว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องชุดพื้นเมืองภูเก็ต โดยพัฒนารูปแบบตามยุคสมัยสวมใส่ได้ในทุกโอกาสสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่จังหวัดภูเก็ตสอดรับกับคำแถลงนโยบายของรัฐบาลเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในการยกระดับภูมิปัญญาไทยสู่วัฒนธรรมสร้างสรรค์สาขาแฟชั่นเพื่อเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ซอฟต์พาวเวอร์ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ คุณสมยศปาทานทายาทรุ่นที่สองของร้านโตคารานสโตร์ได้เล่าถึงประวัติของผ้าปาเต๊ะที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวดัตช์ในอดีตการทำผ้าปาเต๊ะจะทำใช้กันในครัวเรือนแต่ละผืนจึงสะท้อนความงดงาม เรื่องราวและคุณค่าทางวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไป ปัจจุบันร้านโตคารานสโตร์ได้ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการอนุรักษ์และต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมด้วยการจำหน่ายผ้าปาเต๊ะคุณภาพและให้บริการครบวงจรทั้งช่างตัดเย็บชุดฝีมือประณีตและเครื่องประดับครบชุดซึ่งตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการชุดพื้นเมืองบ้าบายะหยาและเคบายาสำหรับออกงานและสวมใส่ในชีวิตประจำวัน สร้างมูลค่าเศรษฐกิจผ่านศิลปะการแต่งกาย
ซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยนะครับเราก็มีชุดพื้นถิ่นที่เราเรียกว่าชุดเคบายานะครับหรือชุดบ้าบ่ายาหยาเองนะครับร้านโตราคารเองก็เปิดมาประมาณ เจ็ดสิบ ปีเองนะครับซึ่งคุณพ่อเองเนี่ยก็เป็นชาวต่างประเทศนะครับที่เข้ามาพึ่ง พึ่งบริพึ่งอาศัยอยู่ที่ในประเทศไทยแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาตินะครับ ความสำนึกในในพระมหากรุณาธิคุณเนี่ยที่พระพันปีหลวงเองเนี่ยนะครับท่านได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ผ้าไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดไทยราชวงศ์จักรีต่างๆนะครับแล้วก็ผ้าไทยลายยกดอกต่างๆเองนะครับซึ่งจังหวัดภูเก็ตเองเนี่ยนะครับ กรมพัฒนาชุมชนเองเนี่ยก็พยายามต่อยอดนะครับในเรื่องของผ้าไทยแต่ว่าภูเก็ตเองเราก็มีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของคนภูเก็ตที่เราสืบเชื้อสายมาจากชาวจีนฮกเกี้ยนหรือชาวจีนบ้าบาเราก็มีชุดการแต่งกายประจำถิ่นของเราที่เราเรียกว่าชุดบ้าบาชุดบ้าบาหรือย่าหยาเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับเราก็พยายามที่จะ ประยุกต์นะครับ
ทุกวันนี้ ผ้าปาเต๊ะชุดบะบายะหยาและเคบายาจึงไม่เป็นเพียงแค่เครื่องแต่งกายประจำถิ่นแต่เป็นงานศิลปะที่สะท้อนประวัติศาสตร์และคุณค่าทางวัฒนธรรมของคนภูเก็ตสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการยกระดับภูมิปัญญาไทยสู่ซอฟต์พาวเวอร์สาขาแฟชั่นของประเทศ สร้างความประทับใจในระดับสากลและเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศอย่างยั่งยืนตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระพันปีหลวงที่ทรงวางไว้ในการส่งเสริมศิลปาชีพ ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต
Grace shines.